สวัสดีครับ พบกับ MonmonChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวบอร์ดเกม Labyrinth ครับนี่ครับ เกมเขาวงกตเลยครับ เกมนี้เป็นเกมที่กล่องใหญ่อยู่ครับ เป็นแนวนอนนี่เล่นได้เจ็ด ขวบขึ้นไปและสองถึงสี่คนและก็ยี่สิบถึงสามสิบนาทีครับ และนี่คือบอร์ดมันครับ บอร์ดสีน้ำเงินนี่แหละครับ แล้วเราจะเจอพวก tile พวกนี้นี่ครับเนี่ย tile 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 มันเป็นพวกแผ่นมีบางอันก็มีรูปครับ รูปเช่นแบบนี้หรือ รูปแบบอื่นนะครับ มีหลายรูปเลย เราจะเอา tile มาเรียงสุ่มๆเป็นบอร์ด แบบหนึ่งครับ tile มาเรียงครับ นี่ให้มันเรียงเต็มบอร์ดเลยนะครับ เวลามีชิ้นส่วนอะไรเหลือก็ ไม่เป็นไร เนี่ยเรียงเรียบร้อยครับ จากนั้นเราจะมีชิ้นส่วนหนึ่งเหลือนะครับ แบบนี้จะจะเหลือแผ่นอะไรก็ได้ครับ สีอะไรก็ได้ฮะ แล้วมันจะเป็นรูป tile ที่มันเหมือนมีสมบัติอะไรต่างๆ แล้วที่เจ๋งที่สุดของเกมนี้คือ พวกนี้ พวก miniature มีหลายตัวเลยครับ มีนี่แม่มด นี่แม่มดนะ นี่ก็แม่มดอีก สีเหลือง นี่ตัวบทผมพ่อมด และนี่เจ้าหญิงครับ แล้วจะมีการ์ดเป็นปึกอย่างนี้ครับ มันจะเป็นรูปสมบัติต่างๆที่มีอยู่ในบอร์ดหรืออาจจะอยู่บน tile ที่มันเหลืออยู่อันหนึ่ง จากนั้นเออเราก็จะ เริ่มจากจั่วการ์ดครับ สมมติเราจะจั่วกี่ใบก็ได้นะครับ เราเริ่มจาก เอาตัวพวกนี้ ไปวางไว้ตรงที่สีต่างๆของมัน สมมติตรงนี้ครับ เห็นหรือเปล่า นี่สีสีฟ้าครับ สีกลมๆสีฟ้านี่เอาเจ้าหญิงไปวาง สีแดงนี่เอาพ่อมดไปวาง สีเหลือง ตามสีของตัวละครนั้นเลยครับ แบบนี้สวยไหมโอเค จากนั้นสลับ แจกไทยคนละสองแจกไอ้ใบนี้คนละสองใบก็ได้ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ ส่วนใหญ่ผมเล่นกับพ่อสิบใบครับ จากนั้นเปิดใบบนสุดครับ แต่ไม่ต้องให้อีกคนนึงดูนะ อย่าให้ใครดูเด็ดขาด เริ่มจากคนเริ่มก่อนสีเหลืองนะ เออ จะเดินก็ได้หรือจะ ดันท้ายก็ได้นะ เริ่มจากมันสอนวิธีก่อน สมมุติอันนี้เป็นรูปเพชร มันต้องไป สีเหลืองต้องไปหาเพชร ซึ่งเพชรอยู่ตรงนี้ครับ สีเขียวๆนี่เพชร แล้วก็แล้วสมมุติมันไม่มีทางเดินไปแล้วอะจะทำไง เราใช้ใช้สิ่งนี้ครับ ท้ายที่มันเหลืออยู่ครับ ดันอย่างนี้ครับ ดันให้มันมีทางเดินไปครับ แบบนี้นี่ แล้วมันจะมีท้ายเหลืออีกอันหนึ่งครับ แล้วเราก็สามารถเดินได้ ผมจะเดินตัวสีเหลืองมาอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ เฮ้ย อย่างนี้ดีกว่า เพื่อเดี๋ยวเพื่อนแกล้ง จากนั้น ตัวสีแดงครับ ต้องไปหาหมวกครับ หมวกนี่ครับ เราต้องหาก่อนว่าหมวกอยู่ไหน หมวกอยู่ตรงนี้เลยครับ โอ้ ไกลมาก จากนั้นเราจะไปยังไงดี เราจะใช้สมองเดินอย่างนี้ เดินมาตรงนี้ จากนั้นใช้อันนี้ดัน ก็ได้ครับ แล้วค่อยเดินต่อก็ได้ จบแล้ว เพราะหนึ่งตาต้องมีการดันครับ จากนั้นนี่สีเจ้าหญิงต้องหาหนู หนู หนูอยู่ไหน อ๋อ หนูอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ใกล้ๆพอดี เดินเข้าไปได้เลย แล้วก็จะได้การ์ดหนูมา จากนั้นก็จะเปิดใบใหม่ครับ เปิดใบใหม่ นี่ เป็นจิ้งเหลนนะครับ แล้วเจ้าหญิงก็ต้องดัน ดัน ดันบล็อกไง เอาเจ้าหญิงจะดันบล็อกนี้ เออ แล้วก็เดินมาอย่างนี้ นี่ ตรงนี้เลย จากนั้นต่อไปแม่มด สีเขียวครับ สีเขียว เออ ก็ต้องใช้ ก็ต้องหา bug ladybug เอ้ย bug กันสักอย่าง แมลงอ่ะ โอเค อันนี้ bug ครับ อยู่ตรงนี้ เราจะไปเอายังไงดีนะ เออ เราจะดันอย่างนี้ เราเดินมาตรงนี้ดีกว่า นี่ แบบนี้ครับ เล่นอย่างเงี้ยจนการ์ดหมดนะครับ ใครการ์ดหมด ใครที่หาเจอหมดทุกอย่างที่ที่เป็นการ์ดอย่างเงี้ย สมมติอันเนี้ยถ้าหาจิ้งเหลนเจอนะ เจ้าหญิงก็จะชนะไปเลย จากนั้นจะมีหลายแบบครับ จะเล่นแบบ ที่มันแบบว่าที่สอง ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ก็ได้ เล่นได้จนเหลือคนสุดท้ายก็ได้นะครับ แต่ว่า เวลาเล่นจบแล้ว หาของเสร็จแล้วต้องกลับมาจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ โอเค แล้วนั่นคือการจบเกมครับ บ๊ายบายครับ